นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ปาบอกภารกิจยังไม่จบปัดโอกาสคุมทัพแซมบ้า เดอะมิลเลอร์รายงานว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ปฏิเสธโอกาสคุมทีมบราซิล เซเลเซากำลังมองหากุนซือรายใหม่เข้ามาทดแทนตีเต้ที่ลาตำแหน่งไปหลังพาทีมพ่ายโครเอเชียในรอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลโลกที่กาตาร์ เชื่อกันว่ากวาร์ดิโอล่าคือหนึ่งในแคนดิเดตอันดับต้นๆสำหรับตำแหน่งดังกล่าวเช่นเดียวกับกุนซืออย่างซิเนดินซีดานและคาร์โล อันเชลอตติแต่ทว่ากวาร์ดิโอล่าก็เพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเรือใบสีฟ้าไปเมื่อตอนเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งจะทำให้เขาอยู่ที่เอทิฮัดสเตเดียมต่อไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดมีรายงานว่ากุนซือวัย ห้าสิบเอ็ด ปีได้ปฏิเสธโอกาสดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อย แม้แข้งระดับตำนานอย่างโรนัลโดจะลงทุนมากล่อมเปเล่ กวาร์ดิโอล่าเอเย่นและพี่ชายของเขาด้วยตนเอง รายงานระบุว่ากวาร์ดิโอล่าก็สนใจลองจับงานในอเมริกาใต้และระดับทีมชาติอยู่เหมือนกันแต่เขาได้แจ้งกับโรนัลโดไปว่าภารกิจกับซิตี้ยังไม่เสร็จสิ้นโดยเป้าหมายหลักของเขาคือการคว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีก กระนั้นกวาร์ดิโอล่าก็เพิ่งยอมรับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเขาอาจไม่ได้อยู่กับซิตี้จนหมดสัญญาโดยพร้อมลาทีมหากรู้สึกว่ามันถึงเวลา กรีลิชไม่คิดมากบอกสนุกดีโดนแฟนโห่ใส่ แจ็ค กรีลิชแนวรุกขุนแผนแห่งเมืองแมนซิตี้ ประกาศไม่กังวลต่อเสียงด่าทอของแฟนๆฝ่ายตรงข้ามเพราะมองว่ามันเป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งในเกมกรีลิชโดนแฟนเจ้าถิ่นโห่ใส่ระหว่างเกมชนะเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนัดล่าสุด และมักตกเป็นเป้าหมายการเล่นงานจากแฟนบอลเจ้าถิ่นเมื่อต้องออกไปเล่นเป็นทีมเยือนตอนช่วงคริสต์มาสเขาก็โดนแฟนบอลของลีดยูไนเต็ดโห่ใส่อย่างหนักก่อนที่เจ้าตัวจะเดินปรบมือให้กับแฟนๆทุกทิศระหว่างเปลี่ยนตัวออกจากสนามเมื่อโดนถามถึงเรื่องนี้สตาร์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีตอบว่าเมื่อแฟนๆด่าคุณมันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่หรอ ท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นเพียงการหยอกล้อกันนี่ พวกเขาด่าเราเปิดเปิงคุณก็ต้องตอบโต้กลับไปมันก็แค่การหยอกล้อเท่านั้น ผมเคยอยู่ในที่ที่ตัวเองเป็นนักเตะเจ้าบ้านแล้วแฟนๆเจ้าถิ่นก็โห่ใส่นักเตะทีมเยือนคนหนึ่งอย่างหนักมันเป็นเรื่องสนุกสนานเป็นเกมเกมหนึ่งเท่านั้นผมชอบมันนะ นี่ก็เป็นสรุปข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แฟนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน